สวัสดีครับพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับช่องเดี๋ยวจะหาว่าไม่บอกกับผมเอส สุทธิวัฒน์ ให้ดูยอดก่อนยอดของต้นอะไรนะครับ มีต้นไม้มาแนะนำนะครับให้ ทุกท่านที่อยากจะมีต้นไม้ ที่ให้ร่มเงานะครับสวยงามแล้วก็ มีประโยชน์นะครับผลทานได้ มาดูกันว่ามันคืออะไรนะครับ สวัสดีครับเดี๋ยวมารู้จักกับต้นไม้ที่อยากจะแนะนำให้รู้จักกัน ชื่อว่าต้น เกาลัดนะครับเกาลัดไทยนะครับเป็นไม้ที่ให้ร่มเงาแล้วก็มีความสวยงามของทรงพุ่มสวยด้วย ผลของเกาลัดไทยก็สามารถทานได้นะครับรสชาติอร่อย จะเอาไปคั่วหรือเอาไปต้ม ก็สามารถทานได้อร่อยอย่าง เกาลัดเมืองนอกเลยนะครับแต่อาจจะมีความแตกต่างทางด้านรสชาตินิดหน่อย แต่สิ่งที่เป็นจุดเด่นของเขาก็คือ ร่มเงานะครับเป็นใบขนาดใหญ่ นะครับไม่ผลัดใบทั้งต้นนะครับ ดูแลรักษาความสะอาดได้ง่าย ผลที่ออกมาเวลา สุกเต็มที่จะกลายเป็นสีแดงกำมะหยี่นะครับสวยงามมากๆเรามาดูใกล้ๆกันครับ มาดูผลของต้นเกาลัดไทยกันนะครับ ผลตอนนี้จะ ยังมีสีเขียวอยู่ยังไม่สุกนะครับ ผลก็สวยนะ พอผลสุกจะมีสีแดงนะเป็นกำมะหยี่สวยนะครับสามารถรับประทานได้ เอาไปต้มทานนะครับไม่ต้องคั่วเหมือน ที่เขาขายทั่วไปต้มเหมือนเมล็ดขนุนนะครับแต่ มีความอร่อยกว่านะครับความคิดผมนะ กินได้เป็นไม้ประดับทรงพุ่มให้ร่มเงานะครับ สวยงาม ใบใหญ่หนานะครับ ไม่ร่วงนะครับไม่ผลัดใบนะครับร่วงแค่ ใบแก่นะครับไม่จริงทั้งต้นนะครับฉะนั้น เป็นไม้ที่ ถือว่าให้ร่มเงาได้ดีมากๆ ใบเขาก็สวยนะครับ สังเกตว่าอยู่ใต้ร่มนะครับ แดดลงมาไม่ถึงเลยนะครับ เย็นสบายมากๆเลย ดอกเขาก็จะสวยนะครับดูดอกเขา ถ้าเป็นช่อใหญ่ๆจะสวยกว่านี้นะครับเดี๋ยวจะมีช่อใหญ่เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับ ดอกเขาจะเป็นช่อนะครับสี เหลืองขาวนวลๆนะครับ สวยงามมากเวลาที่เขาออกเป็นช่อ เต็มต้นนะครับมีความสวยงามจริงๆนะครับ ก็อยากจะขอแนะนำนะครับใครที่อยากจะได้ ต้นไม้ที่ให้ร่มเงา ผลออกมาสีสันสวยงามเป็นไม้ประดับได้แล้วก็ ผลรับทานได้ด้วยนะครับแนะนำเกาลัดนะครับเกาลัดไทย เอาไปปลูกไว้ที่บ้านนะครับ รับรองไม่ผิดหวังนะครับเดี๋ยวจะหาว่าไม่บอกมีต้นไม้ดีๆอยากจะแนะนำนะครับ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe สั่นกระดิ่งด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ